ทุกคนค่ะวันนี้แคทจะมาป้ายยานะคะ สบู่ที่แคทใช้อยู่เป็นประจำทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะดูจากผิวหน้านะคะ ก็คือรอยสิวคือลดจางลงมากค่ะทุกคนค่ะเพราะแคทมีน้องตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนคือดีมากเดี๋ยวเราจะไปลองขัดถูหน้านะคะ ทุกคนบอกเลยว่าฉ่ำมากค่ะ ติดใจมากทุกคนค่ะแล้วกลิ่นน้องก็คือแบบ หอมมากทุกคนค่ะน้องนะคะ เป็นมะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปลองนะคะ ทุกคน ไปกันเลยค่ะ
ทุกคนค่ะ ตัวช่วยดูแลคุณด้วยสบู่ของ HAPCEN เลยค่ะ สองคุณค่าในก้อนเดียวไม่ควรพลาดนะหมดจดสลายเมคอัพในขั้นตอนเดียว
ผิวหน้าสะอาดหมด
ลดปัญหาสิว ปรับผิวกระจ่างใสผิวสุขภาพดีอ่อนเยาว์ผิวเด้งตึงชับกระชับมากเลยค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าดีมาก บอกเลยว่าหน้าคือนุ่มมากค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชอบค่ะทุกคน บอกเลยว่าปังไม่ไหวค่ะ
โหทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือแบบนี่เลยค่ะล้างหน้าแล้วก็คือหน้าแบบนุ่มมากดูมีความชุ่มชื้นมากเลยค่ะ ทุกคนดูดิ อุ๊ยชอบค่ะ อย่าลืมไปตามมาใช้กันนะคะ ทุกคนใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะนวดตรงหน้าอกนี่คือแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ไปตามกันเลย